วันฝนตกค่ะ ถึงปลามันแถกขึ้นมาบนนั้นค่ะทุกคน ก็เลยจับใส่หม้อเลย
เปรี้ยวถึงใจ
พอถ้าหวานนี่แหละพอดีแล้วใช่ไหม
อันนี้อะไรนี่ เรียกอะไรนะ
ขนมจีบ
เออ ขนมจีบ นางเพ็ญซื้อขนมจีบมาสองถุงครับ ผมกินได้ถุงหนึ่งเลย
ไข่ฟักไปเลยนะ
ไข่ฟักไหน
เจอตังค์มันได้ใช่ไหม
ลงท้องเลยครับ
ไข่ฟักเขา กินข้าวยับเลยค่ะ
เปรี้ยวถึงใจเลยครับ แกงส้มนี่
แกงส้มเข้ากัน
มาดูได้ดุบดิบดุบดิบในกันเหมือนกัน เอาไข่
ไข่สุกหรือยัง
แล้ว
ข้างในนู้น
สุกแล้ว